สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปผลการประชุมของศอรส.ประจำวันพุธที่ 26 มีนาคม 2557 ซึ่งมีท่านสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะประธานที่ปรึกษาศอรส.ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยท่านธาริศเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในฐานะเลขาธิการศอรส.จะเป็นผู้แถลงผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่1ศอรส.ขอยืนยันว่าศอรส.มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายในสถานการณ์ที่เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับกลุ่มใดๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกปปส.หรือกลุ่มนปช.หรือกลุ่มอื่นๆและทุกครั้งที่เกิดเหตุร้ายขึ้นศอรส.ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและพลเรือนฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบสืบสวนสอบสวนและระงับยับยั้งเหตุร้ายต่างๆทันทีโดยไม่มีการเพิกเฉยหรือละเว้นดังเช่นเหตุร้ายเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาที่เกิดการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มกปปส.และกลุ่มกวป.ที่ด้านหน้าสำนักงานปปช.รวมถึงเหตุยิงระเบิด M79 บริเวณสำนักงานปปช.และสถานที่ใกล้เคียงด้วยศอรส.ได้กำชับและติดตามให้มีการสืบสวนสอบสวนจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมและเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีก็ได้จับกุมผู้ก่อเหตุทำร้ายพระภิกษุสงฆ์ที่บริเวณการชุมนุมของกลุ่มกวป.บริเวณหน้าสำนักงานปปช.ได้4คนซึ่งได้แจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วและจากการสอบสวนได้ความจากปากคำของพระภิกษุสงฆ์คือพระปราชญ์สุภวิรุธได้ให้การรับว่าเป็นฝ่ายเริ่มด่าว่าและลงมือทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนด้วยการขว้างปาขวดและใช้ไม้ตะพดไล่ตีซึ่งเป็นการให้การต่อหน้าพนักงานสอบสวนและสื่อมวลชน ส่วนกรณีมือปืนป๊อปคอร์นหรือนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์นั้น ศอรส.ได้ตรวจสอบแล้วขอยืนยันว่าเป็นผู้ต้องหาที่กระทำผิดจริงการจับกุมสอบสวนและนำมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนจำนวนมากที่ศอรส.เป็นไปโดยเปิดเผยเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ซักถามด้วยและไม่มีร่องรอยถูกซ้อมแต่ใดๆแต่ครั้นผู้ต้องหาได้พบกับทนายความของกปปส.
ผู้ต้องหาก็กลับคำให้การอ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ซ้อมจึงรับสารภาพศอรส.ขอยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดทำร้ายผู้ต้องหาและไม่มีการจับแพะอย่างแน่นอนแต่เมื่อผู้ต้องหาพบทนายความแล้วจะให้การอย่างใดๆก็ให้การได้โดยไม่มีความผิดเพราะกฎหมายให้โอกาสผู้ต้องหาต่อสู้คดีได้เต็มที่แม้ว่าจะกลับคำให้การใหม่ก็ไม่เป็นความเท็จ อันหนึ่งขณะนี้มีแนวโน้มชัดเจนว่าจะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.กับกลุ่มนปช.ซึ่งต่างฝ่ายต่างมีผู้สนับสนุนด้วยกันจำนวนมากและอาจเกิดความรุนแรงจนนำไปสู่สงครามกลางเมืองได้ศอรส.จึงขอร้องแกนนำทั้งสองกลุ่มให้หลีกเลี่ยงการยั่วยุการเผชิญหน้าในทุกรูปแบบโดยเฉพาะการนำพามวลชนของแต่ละกลุ่มเข้ามาใกล้กันขอให้แกนนำทุกกลุ่มจงตระหนักว่าการกระทำของท่านจะมีผลเสียหายต่อบ้านเมืองอย่างมาก และหากเกิดการกระทำผิดกฎหมายท่านจะต้องรับผิดต่อกฎหมายอย่างแน่นอนและที่สำคัญจะต้องถูกสังคมประณามอย่างรุนแรงด้วย เรื่องที่สอง ศอรส.ได้รับรายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเกี่ยวกับการดำเนินคดีพิเศษกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.รวม58คนถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันยุยงให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายร่วมกันมั่วสุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและความผิดฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการขัดขวางการเลือกตั้ง ได้ครบกำหนดให้ผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและให้การต่อสู้คดีตามหมายเรียกในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีผู้ต้องหาคนใดมาตามหมายเรียก อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการให้โอกาสผู้ต้องหาในอันที่จะแก้ข้อกล่าวหาและที่จะแสดงข้อเท็จจริงอันเป็นประโยชน์แก่ตนได้ ศอรส.จึงได้แนะนำคณะพนักงานสอบสวน ให้เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาที่ยังไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหา ได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงสัปดาห์หน้าโดยการนัดหมายเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาให้ติดต่อพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำเลขานุการคณะพนักงานสอบสวนหมายเลขโทรศัพท์ 0816238410 เพราะมิฉะนั้นแล้วหากเลยกำหนดระยะเวลาดังกล่าวคณะพนักงานสอบสวนมีความจำเป็นต้องดำเนินการส่งสำนวนการสอบสวนให้กับพนักงานอัยการตามกฎหมายต่อไปซึ่งในวันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมานายสาธิตปิตุเตชะผู้ต้องหาซึ่งเป็นแกนนำกปปส.คนหนึ่งได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและให้การต่อสู้คดีแล้วจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the CAPO. The CAPO wishes to reaffirm that CAPO is responsible for maintaining peace and order in Bangkok and vicinity areas. And in order to accomplish the mission, personnel from police, military, and government agencies concerned integrate their forces to handle the situations, both an investigation and inquiry without prejudice. The CAPO will expedite the legal proceedings in order to bring the wrongdoers who were behind several incidents to justice. And police yesterday managed to arrest four persons who assaulted Phra Prat Suwiwat in front of the office of the National Anti-Corruption Commission. And during the course of inquiry, the monk voluntarily confessed that he started the altercation. The confession was made before the press. The CAPO also wishes to reaffirm that the arrest of Mr. Wiwat Yodprasit, or popularly known as Popcorn Gunman, was conducted within the bound of the law. During the course of investigation, his confession was made voluntarily, although he overturned his statement when consulting his lawyer. And following our intelligence sources, it's likely that there would be a confrontation between the PDRC and the UDD groups, which may lead to a civil war. The CAPO wishes to request the two groups to avoid confrontation and to realize the gravity of the country's damages. The CAPO will seriously take legal actions against those who break the law and those who get involved with. And finally, following the DSI's legal actions against the 58 PDRC core leaders on several charges, including conspiracy for insurrection and illegal assembly to cause public disorder, the CAPO wishes to provide the second opportunity for the alleged offenders who would like to defend yourselves to contact Police Major Yutana Pradam, the secretary of the team of the Special Case Inquiry Officials, at number 081 623 8410. A report should be made within the next week. And had the alleged offenders failed to report to the inquiry officials, the DSI would have had to proceed to the public prosecutor for further legal proceedings. And it's also reported that Mr. Satit Pitutesha, one of the core PDRC leaders, today turned himself in before the authority. And that wraps up today's CAPO meeting. And the press conference will resume again by tomorrow at 1 p.m. Until next time, goodbye.
ศอรสจะมีการสรุปรายงานการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ